สวัสดีครับเพื่อนๆคนบ้าเกมทุกๆคนพบกับผมโนนเอเอเกมมิ่งกันอีกครั้งนะครับเดี๋ยวอย่างเช่นเคยครับวันนี้ผมจะมา
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือกทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
solo rank นะครับก่อนอื่นเรามา draft ตัวกันก่อนเลยครับทีมตรงข้ามเลือกมาเป็นเอลสูนะครับเป็น
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
first pick เลยนะครับ ทีมผมเลือกมาเป็นอีลินครับเป็นเลน carry ครับกับอีลูเมียเป็นเลนกลางครับทีมตรงข้ามเลือกมาเป็นลิปโป้หรือลูบูนะครับกับอาญานะครับ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
แล้วตอนนี้ผมก็ได้ขอ maloch ไปแล้วนะครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แล้วก็เวเรสเป็นโรมมิ่งนะครับผมจะเอา maloch มา ออฟเลน นะครับเกมนี้ทีมตรงข้ามเลือกมาเป็น มากังก้านะครับ มากังก้าเลนกลางและวูคองน่าจะเป็น
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
jungle นะครับ ตัวสุดท้ายทีมผมเลือกมาเป็น ใครเอ่ย เรียวมะนะครับเรียวมะ jungle ครับ
เหลืออีกสิบวินาที
เอาละครับ draft ตัวกันเสร็จแล้วนะครับผมน่าจะชนเลนกับนิปโป้หรือลูบูนะครับ เราไปเข้าเกมกันได้เลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ commander นะครับ นะครับของที่จะออกในเกมนี้นะครับ ชิ้นแรกผมจะออกมาเป็นดาบชิ้นกลางก่อนนะครับดาบชิ้นกลางชิ้นแรกเรียก damage ต้นเกมก่อนนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แล้วก็ขึ้นมาเป็นรองเท้ากันสถานะครับแล้วกลับมาออกมาเป็น ดาบแดงนะครับ ชิ้นที่สามเป็น The Minisher นะครับชิ้นที่สี่เป็นเคียวครับ ชิ้นที่ห้าออกเป็นตัดเลือดนะครับพอเจอลิปโป้นะครับลิปโป้ไม่ออกตัดเลือดไม่ได้นะครับ และชิ้นสุดท้ายออกเป็นดาบแดงอีกชิ้นนะครับ เอาละครับไปรับชมในคลิปเต็มพร้อมๆกันได้เลยนะครับยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ระวังมังกร
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า
First blood!
ขอโทษด้วย
ตายซะ เข้ามาเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดียวนี้ ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
Dragon and Slayer have appeared.
ถอย
An enemy has been defeated.
Dragon has been defeated.
An ally has been defeated.
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มทุกความตาย
ถอย ถอย
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า
Slayer has been defeated.
คือผู้พิชิต หายไป
รวมตัว รวมตัว
Enemy ultimate!
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
An ally has been defeated.
ที่จะอยู่รอด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ตายซะ
Enemy onslaught. You have defeated an enemy. You have defeated an enemy.
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้ ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกความตาย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี โจมตี
เข้ามาเลย
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เท่านั้น ที่จะอยู่
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
Dragon has been defeated.
ข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้ ฮ่าฮ่า
Your team has destroyed a tower.
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า
รวมตัว
ข้าคือหายนะของพวกเจ้า
รวมตัว
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น
An ally has been defeated.
Slayer has been defeated.
You have defeated an enemy. Ultimate. Double kill.
Dragon and Slayer have evolved. Nice assist.
เข้ามาเลย
Your team has destroyed a tower.
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกความตาย
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ถอย
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้ ตายซะ
You have defeated an enemy.
รวมตัว
Your team has destroyed a tower.
ข้าคือผู้พิชิต
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
An ally has been defeated.
ถอย
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกความตาย
Don't go away.
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
Don't go away.
หายไป
Ultimate. Enemy bloodbath.
เลย
Double kill.
รวมตัว
Shut down. Triple kill. Enemy
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้ ฮ่าฮ่า ตายซะ วันนี้
You have been
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
Ta-da! Time for the ball.
ข้าคือหายนะของพวกเจ้า
Your tower has been destroyed.
ตายซะ
Enemy dominating. Shut down. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
เคลียร์ creep เลนมังกรที
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
ระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลวผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
โจมตี
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
ถอย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
ปลื้มกับทุก ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับ
Executed.
Infinite Slayer has been defeated.
ความล้มเหลว ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
Your team has destroyed a tower.
หายไปซะ
You have defeated an enemy. You have been defeated. Your team has destroyed a tower.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง ถอย super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ครับก็จบลงแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับกับ maloch ออฟเลนนะครับ ปกติผมจะเล่น maloch ในตำแหน่งโรมมิ่งนะครับ วันนี้จะมา offlane ดูนะครับ เกมนี้ก็ขึ้นเป็น Commander V สองดาวแล้วนะครับ ได้เหรียญเงิน fighter นะครับ แล้วก็ได้ triple kill ไปครับ เอ็ม วี พี เกมนี้ก็ได้แก่เรียวมะนะครับ เรียวมะได้ เอ็ม วี พี ไปครับ ผมก็ได้เป็นอันดับที่สองนะครับ เกมนี้ได้เป็นอันดับที่สองครับ สกอร์เกมนี้นะครับ ตามนี้เลยครับ ค่าแปดตายเจ็ด assist อีกห้านะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ลากันแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ